ปูแนวใดปู
ปูใหญ่เฮานี่ล่ะปูใหญ่ๆเขา
โอ้
ที่มีเมียยังค้าง โอ้ อีนี่ว่าง อีนี่ว่าง คนอื่นไม่ว่างอีนี่ว่างคนเดียวบนวงอีนี่โสดคนเดียวคนอื่นไม่โสด
<laughs>
อีนี่โสดคนเดียวคนอื่นไม่โสดแล้ว
ปูใหญ่ว่าติปูใหญ่แนวใดวะ
อีฉันดับรถไปกินข้าวก่อนหิวข้าว อะไรแล้ว
อันนี้ร้านข้าวแม่ขนาด
ตอนนี้อ้ายเพิ่น จกกระปู
ไม่โดมดิ
แม่โดมว่ามันนั่งอยู่เทิงรถบ่ครับคันเหลืองๆโอ้ย เสื้อใส่มา ตากแดดไหม
ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้
บ่เอาคือบ่ได้อาบ
อยากร่วมเขามาบอก มีหอดปลาตีนเด้อ อยู่นี่ อ้าย
มันเป็นอีหยังนี่เป็น
เป็นปลาตีน
บ่มันแบบ เป็นคลองน้ำมาแต่ไสนี่
ว้าว อันนี้
กระปูบ่นะ กระปูใหญ่ว่าติแบบใดวะ
กามมันขาด
ปูทะเลน่ะบ่หรือปูอิหยัง
พูดว่าเข้าไปขายที่จังทะเลอันพูดทะเลมีนาเข้าไปขายแล้วพูดทะเลนะแต่มันตัวใหญ่เท่ากัน
ว่าแม่นเพิ่นแนมอีหยังซั่นดอก
ไอ้บอกว่านาเอิญ
ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่หลังเวที เพื่อ เป็นหม่องให้หมอลำอยู่ศิลปินอยู่ครับมื้อแลง ก็เป็นตาเอายากอะ เอา นางเอกสาวบ่ลงมาบ่ เอาแม่บ่ลงบ่
โอ้ มาไปหาปูสาดไปนั่งกินข้าวที่ห้องนั่งบ่
ปูสาดไส
ที่ห้องนั่งบ่
บ่มีถ้าบ่ปูข้างรถมันมีร้านนั้นอาหารอยู่ข้างหน้า แล้วตรงข้ามทางไปเป็นร้านชาบูมีซ้ำนี่ล่ะ
อันนี้เด็กเขาซื้อมาสิไปกินไม่ได้เลยสิ
มันบ่มีโฮมเด้
ก็เลยแล้วมันต้อง
ถ้าบ่ทาแบบรถเพิ่นจอด อันนี้ สิไปกินอยู่ไสล่ะ ตอนนี้เริ่มลงเหล็กนั่งร้านแล้วนะครับ เริ่มตั้งนั่งร้านแล้ว 5 โมงเช้า 11 นาฬิกา เอ้า ลืมไปส่องนางเอกสาว นางเอกสาวบ่ได้มารถบัสนำหมู่เด้พี่น้อง มารถหกล้อกับซอกุ้งตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดินทางออกมาก่อนรถบัสเพิ่น
แม่ กำลังเย็น
สิกินข้าวยามใดนี่
กินยามนี่ล่ะ ไปเอาแบตพัดลมมาให้แน่ อยู่ในถุงเซเว่นนั่นน่ะ
โอ้ย
ถุงเอาไว้หั่นก่อน มื้อแลงจั่งสิเอา
แบตอยู่ไส
แบตอยู่ในถุง
ถุงใด
ถุงเซเว่น ฮะ
โอ้ย หาหม่องปูสาดนั่งก่อนนี่ มันบ่มีฮ่มนี่ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ขออภัยในความสะดุดของภาพนะครับพี่น้อง โทรศัพท์ผมร้อน มันก็เลยแบบ นี่ละ นี่ละ อยากถ่ายมื้อละหลายๆ คลิปมันก็ถ่ายบ่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันมีปัญหานะครับ ถ้าอากาศร้อน แดดร้อนแบบนี้มันถ่ายคลิปคือหมู่เพิ่นบ่ได้ นี่ละข้อเสียพี่น้อง น่ายหลาย ปากทางบ้านเก่า ตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับ กำลังลงนั่งร้าน กำลังตั้งเวทีครับผม บ่มีเปียก บ่มีจื้นแน่นอนพี่น้อง นี่ฮะ ดินมันเปียกน้ำ เปียกตม เหมือนว่าน้ำขังนะครับ มันก็สิเละแน่เป็นตม แต่ว่าดินบ่ได้อ่อนได้เละได้ยุบ รถบ่มีติดหล่มนะครับ มันแข็งนะครับ พื้นมันแข็ง เป็นดินผสมหินนะครับ แต่ว่ามันก็ มีเละบ้าง เพราะว่าฝนตก น้ำขัง เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาหินมาเทนะครับ หินมาเทพี่น้องก็อยู่ได้สบายแล้ว หน้าเวทีมื้อแลง ฮอด 8 นาทีบ่น้อ ผมย้านแต่มันเด้งออกจากกล้องนะครับ โอ้ ปูใหญ่อีหลี
ประมาณโลครึ่งนะ ขายจริงอ่ะ 600-700 อ่ะ เอา 500 พอ เอาว่า แต่คือเป็นเนี่ยหวังว่า
ปาด
ประมาณกี่ตัว ตัว
โลละ 400-500 พี่น้อง กะปูใหญ่ กะปูใหญ่ เขาเอิ้นว่ากะปูทะเลอยู่บ่พ่อแนวนี้
แม่น
อ๋อ มันอยู่ติดทะเลแม่นบ่ครับ
มันต้องมีน้ำเค็มขึ้นมาใช่ไหมพี่เนี่ย ที่ไหนมีน้ำเค็มขึ้นมามัน
อ๋อ
อาศัยความชำนาญนำเด้
คล้ายๆ ป่าชายเลน
เออ
<laughs>
เป็นคอนเสิร์ตหมอลำ
นี่แหละพี่น้อง ย่างมาเห็นเพิ่นจกกะปู งมกะปูนะครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เฮาบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิขุดกะปูนำท่งไฮ่ท่งนา นำขอบสระนะครับ <laughs> กะปูใหญ่ครับ กะปูทะเล มันเป็นน้ำเค็มจากทะเลดันขึ้นมานะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มีกะปู มีสัตว์ทะเลขึ้นมาด้วย เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ พักโทรศัพท์ก่อนครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจ เปี๊ยก ลำเพลิน Official ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ